สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่น้องเรก็ ไม่ใช่เพิ่งเป็นวันนี้นะคะ ก็เป็นมาอันนี้เป็นรอบที่สองนะคะ แม่น้องเรมา เคลียร์ซิงค์นะคะ ที่ น้ำ ไม่ท่อระบายไม่ระบายออกนะคะ ก็อันนี้เป็นรอบที่สองนะคะ ที่แม่น้องเร ต้องมาเคลียร์ค่ะ เพราะว่ารอบแรกก็ทำไม่สำเร็จนะคะ ก็รอบนี้ก็ พอไหลไปได้บ้างนะคะ นี่นะคะ หลังจากทานข้าวต้มเสร็จแม่น้องเรก็มา วุ่นวายอยู่กับ ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่ม ไหลลงไปบ้างแล้วนะคะ แต่อาจจะยังช้าหน่อยนะคะ นี่นะคะ แม่น้องเรเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านก็อาจจะเจอปัญหาเหมือนแม่น้องเรนะคะ นี่นะคะ ก็จะช้าแต่ก็ยังไหลไปบ้างแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้ไม่ไปเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเนี่ยค่ะ เริ่มไปบ้างแล้วนะคะ อีกรอบนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เริ่มออกไปบ้างแล้ว แต่ว่ายังช้าอยู่นะคะ แม่น้องเรก็ได้ถอดออกนะคะ ถอดด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เอ่ย ตรงนี้เอ่ย และก็ตรงนี้เอ่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ล้างท่อแถวนี้ด้วยนะคะ สังเกตดูว่าจะมีพวกตะกอนนะคะ ตะกอนเหมือนไขมันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะจับ ขอบด้านนี้นะคะ นี่นะคะ ก็พอแม่น้องเรเปิดตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือสิ้นสุดจากที่น้ำมาตรงนี้ก่อนจะไป ท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะ มันก็ไหลลงมาดี เพราะว่าเราเท่ากับล้างตรงนี้ไปแล้วเนาะ พอมาทางนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ จากที่ตรงนี้แหละค่ะ ไปที่ท่อด้านนอกนะคะ ก็ไม่ไหลนะคะ แม่น้องเรก็ใช้วิธีการนะคะ รอบนี้ รอบที่แล้วแม่น้องเรไม่ได้ใช้ไม้หรือ สิ่งของยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แหย่เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเปิดทางเขาอาจจะตันด้านในนะคะ
มามิ หนูอยากช้อน
ก็นี่นะคะ แม่น้องเรเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านก็เป็นแบบแม่น้องเรเนาะ นี่นะคะ แต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ครั้งหน้าแม่น้องเรก็จะถอดแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะคะนี่นะคะ แม่น้องเรย์เชื่อว่า หลายๆบ้านจะตันแบบนี้นะคะเพราะว่าบางทีแล้วเราใช้อย่างเดียวนะคะแล้วก็ คราบไขมันต่างๆนะคะที่เราชำระล้างจานล้างหม้อล้างอะไรต่างๆในบ้านของเรานะคะ แล้วเขาก็จับตัวเป็นตะกอนนะคะเป็นกากไขมัน ที่ติดอยู่ตามท่อแบบนี้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวแม่น้องเรย์จะ แกะออกนะคะตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ ละแย่ไม้ไปอีกรอบหนึ่งนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ยนะคะตอนนี้ก็น้ำ ที่ใช้เมื่อกี้ก็เริ่มใสแล้วนะคะก่อนหน้านี้ก็คือ ตะกอนนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ พอเปิดออกมานี่ก็แบบเต็มเลยนะคะเนี่ยนะคะแม่น้องเรก็ ใช้ไม้เป็น เรียกว่า ก้านมะพร้าวนะคะนี่นะคะ แล้วก็แหย่ไปแบบนี้นะคะ พอ แม่น้องเรลองเปรียบเทียบดูนะคะคือไม้แม่น้องเรยาวกว่าท่อที่ไปมันจบกันนะคะเนี่ยนะคะ ยังเหลืออีกยาวเยอะนะคะแต่พอแหย่ไปเนาะ มันก็ไปได้ไกลกว่าเนาะแต่ว่ามันยังตันๆอยู่นะคะ คือยังไม่โล่งทั้งหมดนะคะยังมีตึงๆอยู่ ก็แสดงว่าด้านในก็ยังมีตันอยู่นะคะแต่ก็ตอนนี้ก็ เรียกว่า แก้ไขไปเฉพาะหน้าก่อนนะคะ ถ้าเราลองใช้ไปแล้วแบบ ตันโดยที่ไม่ไหลเลยก็ คงต้องเรียกช่างนะคะนี่นะคะตอนนี้ก็ทำ แก้ไขไปเฉพาะหน้าก่อนนะคะเพื่อให้ได้ ใช้ก่อนนะคะ น้องเรก็จะใส่น้ำเข้าไป แบบนี้นะคะ รอบนี้แม่น้องเรไม่ได้รื้อของออกมานะคะก็ ไม่ได้เลอะเทอะมากเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยวางหยิบออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะก็ลองแย่ๆแบบนี้นะคะ แต่เขาก็เริ่มแบบว่าเนี่ยนะคะไม้ก็เริ่มเข้าไปได้เยอะเพราะว่าก้านมะพร้าวนะคะมันก็ไม่ได้ยาวมากจนแบบว่าไปถึงสุด ที่ท่อเราวางด้านนอกนะคะนี่นะคะ ก็เอาแค่พอได้เนาะนี่นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ นี่นะคะแม่ Nong Wray ก็จะ ใส่ไว้ไปเหมือนเดิมนะคะ ความจริงนะคะเราก็สามารถเรียกช่างก็ดีนะคะแต่ว่าแม่ Nong Wray คิดว่าเรียกช่างมาถ้าเราไม่ลองก่อนนะคะเชื่อว่าช่างเขาก็คิดเหมือนเรานะคะ อาจจะตันแถวนี้แถวนี้ถ้าแถวนี้ไหม้แล้วก็น่าจะด้านนอกด้านในไปอีกนะคะก็เดี๋ยวเราแม่ Nong Wray ก็เลยลองทำเองดูนะคะ2รอบแล้วนะคะ รอบที่แล้วก็คือทำแบบคร่าวๆนะคะทดลองดูแต่ก็พอรู้แนวทางก็เลยลองทำเองในครั้งนี้นะคะแต่ถ้าตันอีกนะคะแสดงว่าคือด้านท่อ ด้านล่างที่อยู่ ใต้ในดินที่แม่ Nong Wray ฝังไว้นะคะก็ต้องเรียกช่างเนาะนี่นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ บางทีก็ เราไม่ได้มีความรู้นะคะแต่ว่า เชื่อว่าถ้าเรียกช่างเขาก็อาจจะคิดเหมือนเรานะคะแต่พอถ้ามันเป็นงานใหญ่ที่อยู่ในท่อแล้วเขาสามารถทำได้แต่เราไม่สามารถทำได้นะคะก็ ลองดูในขั้นต้นก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวมาลองเปิดน้ำดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่า จะขึ้นนิดหน่อยไหม นี่นะคะน้ำไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ลองปิดน้ำ ก็ไปได้เร็วขึ้นหน่อยนะคะเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ไปเลยแต่แม่ Nong Wray ก็ลืมถ่ายตั้งแต่ตอนแม่ Nong Wray มาทำนะคะ เพิ่งนึกขึ้นได้นะคะว่าบางทีบางครัวเรือนก็ อาจจะไม่มีพ่อบ้านอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยนะคะไปทำงานก็ใช้วิธี อะไรที่เราสามารถช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ในเบื้องต้นก่อนนะคะนี่นะคะ ก็วันนี้นะคะแม่ Nong Wray ก็มา ลงคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะคะว่าปัญหาบางอย่างก็ลองทำเองดูก่อนนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ก็ไปได้เร็วขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะแม่ Nong Wray ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ